โอเค วันนี้ฉันเอารูปยายฟ้ามาให้ดู ไม่รู้ฟ้าไหนนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อห้องใคร ดูสิไปแย่ผู้หญิงคนนี้ทำไมก็ไม่รู้ โดนผลักเป็นไงกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยเธอ อ่ะ มาดูข้อต่อไปนะลูกนะ ดูข้อต่อไป ข้อ 10 ข้อ 10 ง่าย เรียนมาตั้งแต่ โอ้โห สมัยไม่อยากจะระบุสมัยอะเพราะว่ามันนานมากนะ Whenever Dara stays out late แล้วเรียนว่ามาข้อสอบภาษาอังกฤษที่มักใช้ชื่อคนไทยมันดูแบบ มันดูเหมือนสมัย English is fun สมัยก่อนครูเริ่มเรียนตอนป.1 อะ Whenever Dara stays out late her parents จุดๆง่าย ลูกเห็นคำว่า whenever ไหมลูก เห็น whenever แปลว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยเป็นอะไร clause ลูก เป็น adverb clause ใช่ไหมเออ เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาราเนี่ย stay out late กลับบ้านดึก stay out คืออยู่นอกบ้าน late สายก็คือหมายความว่ากลับบ้านดึกกลับบ้านสายนะ คุณพ่อและคุณแม่ทำไม ข้อ 1 will not go could not go สำหรับข้อ 2 ข้อ 3 would not go ข้อ 4 don't go ข้อ 5 did not go ง่ายมากเลย ข้างหน้ามันเป็น time clauses ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย clause ที่มันตามหลัง time clauses มักจะเป็นอะไร มักจะเป็น present simple เพราะฉะนั้นข้อที่เข้ารอบก็คือข้อ 4 ลูกรัก เห็นไหม don't go อ่ะ อันนี้สักสองข้อ ต่อไปข้อ 11 ลูก นี่ข้อ 11 เพิ่งเรียนมา Lily was จุด that เห็นคำว่า that ไหมโอ้ ง่ายจะตาย misunderstood the information โซนตัวเล็กเนาะ Lily was จุด that misunderstood the information อ๋อ มันเป็นตัวใหญ่หมดเลยเนาะ เดี๋ยวก่อน was อะไรลูก ครูว่าโจทย์มันน่าจะโจทย์น่าจะผิดนะ โดยเซนส์ละ แล้วขออนุญาตหยุดคลิปก่อนลูก โอเคมาต่อ แหม สรุปแล้วครูลืมเติม she ไปตอนอย่าว่าครูแล้วกันครูแก่แล้วนะลูกนะ อ่ะมาดูเขาบอกว่า Lily was that she misunderstood the information เห็น that ปุ๊บเนี่ย ถ้าคนเป็นเซนเซียนทำมาหลาย ๆ ข้อเดี๋ยวจะจำได้เลยอะ so that such that ถูกไหมเพราะนั้นข้อที่เข้ารอบลองเดา so so ตรงนี้เนาะโอเคเนาะอ่ะทำเป็นมองไม่เห็นซะอันนี้ ทำเป็นสีที่แบบขาวกันจะได้หายไป Was so shy to admit that was so shy as she was admitting that ง่ายมากเลย เขาบอกว่าลิลลี่เนี่ยอายนะที่จะยอมรับว่าเธอเนี่ยทำไมลูก เข้าใจผิด เข้าใจผิดเรื่องอะไร เรื่องของข้อมูลก็คือเข้าใจข้อมูลผิด น่าจะเป็นตอบข้อหนึ่งลูก so shy to admit that นะคืออะไรลูก อายที่จะยอมรับ ใช่ป่ะ ว่าอายที่จะยอมรับว่านะเพราะนั้นข้อที่เข้ารอบก็คือ ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งนะลูกนะ โอเคนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปข้อ 12อีกสักข้อ People from many parts of the world were enthusiastic แปลว่ากระตือรือร้น The Olympic Games นะ enthusiastic แปลว่าอะไรลูก กระตือรือร้น กระตือรือร้นที่จะทำอะไรลูก กระตือรือร้นที่จะ take part take part เนี่ย เราจำให้ได้ take part แปลว่า participate นะ take part แปลว่า participate แปลว่าอะไรอะลูก มีส่วนร่วม มีส่วนร่วม โอเคนะจ๊ะ were enthusiastic ตรงนี้มันต้องตามด้วย preposition อะไร enthusiastic to enthusiastic for by แล้วก็ about enthusiastic about ลูกง่ายมากมาถ้าจำได้ปุ๊บ ตอบชัวร์ชัวร์ชัวร์เป็นไง โอ้ ตก <laughs> โอเค อ่ะ เราหยุดที่คลิปนี้ไว้ที่ข้อ 12